ครับในช่วงของห้านาทีวันนี้สำหรับเพื่อนครูสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
แม้ปิดเทอมในพักผ่อนในเสียงใสเชียว
<laughs> ก็ดีขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ท่านผู้ปกครองก็คงจะอบอุ่นใจแล้วนะครับหลังจากที่ลูกๆได้ไปทำการสอบคัดเลือกเพื่อเข้าเรียนต่อชั้นม หนึ่ง นะครับก็เชื่อว่าทุกท่านคงจะมีสถานที่เรียนให้กับลูกๆทุกคนแล้วสบายใจนะครับวันที่แปดวันที่เก้านี้ก็จะมีการมอบตัวรายงานตัวก็ขอให้ปฏิบัติตามระเบียบตามกติกาก็แล้วกันนะครับในเรื่องการเข้าเรียนต่อในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับในช่วงนี้ปิดภาคเรียนคุณครูก็คงจะไม่ได้ว่างเว้นนะครับเนื่องจากว่าทาง กระทรวงศึกษาธิการนะครับมีนโยบายให้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับได้จัด <coughs> ระบบ พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับโดยยึดถือภารกิจและพื้นที่ปฏิบัติงานเป็นฐานโดยระบบทีวีออนไลน์นะครับซึ่งก็ให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้พัฒนาความรู้ความสามารถและสมรรถนะตามความสนใจและภารกิจของตนเองนะครับเพื่อที่จะเป็นการสร้าง <coughs> สร้างเสริมให้วิชาชีพครูและก็วิชาชีพชั้นสูงในสังคมนะครับเป็นบุคคลที่ได้รับการยกย่องกล่าวว่าเป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องของคุณธรรมและจริยธรรมนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ทางท่านรองสมชัยอุมวันนะครับก็บอกว่าทางสพฐก็ได้มีการจัดเตรียมนะครับในการที่จะให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานั้นเข้าไปพัฒนาตนเองโดยเลือกวัตถุประสงค์หลักสูตรการพัฒนาตามความสนใจและความต้องการของตนเองนะครับโดยผ่านระบบนะครับทีวีออนไลน์นะครับซึ่งก็จะเริ่มให้เข้าระบบได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นไปนะครับก็ขอให้คุณครูเราลองเข้าไปทดสอบสมรรถสมรรถนะของตัวเองในเรื่องของกลุ่มสาระหรือวิชาต่างๆนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มพูนความรู้ให้สมกับที่ได้ชื่อว่าเป็นครูนะครับทางท่านปริญญาธนเสนานะครับแจ้งข่าวมาขอเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการกำหนดส่งข้อมูลผลการเรียนเฉลี่ย จี พี เอ หก ภาคเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับเดิมทีเดียวนั้นกำหนดเอาวันที่เจ็ดวันที่แปดเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับแต่เนื่องจากว่าระบบ จี พี เอ Mix สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นั้นยังไม่สามารถที่จะดำเนินการได้ก็ขอเลื่อนไปเป็นวันที่ สิบหก สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาเช่นเดิมนะครับทางท่านผู้อำนวยการพนมศักดิ์ชัยธงยศนะครับโทรศัพท์ติ๊งกลางออกมาบอกว่าในวันพรุ่งนี้อังคารที่เจ็ดเมษายนนะครับก็ขอเชิญประธานศูนย์พัฒนากลุ่มสาระการเรียนรู้ แปดบวกหนึ่ง กลุ่มสาระนะครับพร้อมกับท่านประธานรองประธานทั้งสมป นะม.ต้นและก็ม.ปลายนะครับเข้าร่วมประชุมเพื่อเตรียมการที่จะดำเนินการพัฒนากลุ่มสาระการเรียนรู้นะครับของกลุ่มส่งเสริมประสิทธิภาพทั้งม.ต้นและม.ปลายนะครับในวันพรุ่งนี้เวลา สิบนาฬิกาที่ที่ห้องประชุมตึกสมาคมศิษย์เก่าปิยะมหาวิทยาลัยของท่านผู้อำนวยการคมศิลป์ศรีมนศักดิ์นะครับ ทางท่านโอภาสสุมนาถประธานกรรมการคัดเลือกครูผู้สมควรได้รับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีจังหวัดนครพนมนะครับก็ประกาศผล การคัดเลือกผู้สมควรได้รับ พระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีในระดับจังหวัดของจังหวัดนครพนมนะครับผลคัดเลือกออกมามีสองท่านด้วยกันยินดีกับท่านผู้อำนวยการอนันต์สุวรรณหงษ์นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนนครพนมวิทยาคมและก็คุณครูพัสราฐานวิเศษคุณครูโรงเรียนอนุบาลนครพนมนะครับที่ได้รับการพิจารณาคัดเลือกให้ได้สมควรได้รับรางวัลพระราชทานสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีในระดับจังหวัดนะครับทางท่านผู้อำนวยการคมศิลป์ศรีมรศักดิ์ร่วมกับท่านดรวิทยาอินาลานะครับ ก็จะจัดงาน ประเพณีสงกรานต์สืบสานวัฒนธรรมไทยนะครับน้องพี่สะอ่อนรดน้ำขอพรผู้ใหญ่นะครับในวันศุกร์ที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาที่หอประชุมรัตนโกสินทร์ยิ่งใหญ่ของทุกๆปีนะครับงานนี้ก็มีท่านกว้างรอบคอบอดีตอธิบดีกรมสามัญศึกษาและก็อดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมมาเป็นประธานในพิธีนะครับงานนี้ก็มีท่านผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านก็ขอเชิญท่านที่เคารพรักทั้งหลายนะครับร่วมงานที่หอประชุมรัตนโกสินทร์โรงเรียนปิยะมหาราชลัยนะครับในวันพฤหัสบดีที่ เก้า เมษายนนี้นะครับทางท่านปริญญาธรเสนาขอเชิญประธานสหวิทยาเขตทุกสหวิทยาเขตนะครับร่วมประชุมเพื่อพิจารณาเรื่องการใช้เงินเหลือจ่ายของสพม ยี่สิบสอง นะครับโดยจะประชุมเวลา สิบสี่นาฬิกาที่ห้องประชุม สี่ ของสพม ยี่สิบสอง นะครับปิดท้ายรายการหน่อยก็แล้วกันนะครับสำหรับท่านที่ต้องการอยากจะศึกษาต่อในระดับปริญญาโทปริญญาโทการบริหารการศึกษานะครับจะเปิดรับสมัครในรุ่นที่ เก้า นะครับในประมาณเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของมหาวิทยาลัยนครพนมครับท่านสวัสดีครับ
ครับผมพูดถึงอนันต์สุวรรณหงษ์นี่ก็ขอแสดงความดีใจครั้งหนึ่งนะฮะแต่ว่าเขาบอกว่าจะมีการจัดงานศิษย์เก่านะวันที่ สิบสี่ เมษายนครับน้องพี่เทาแดงคืนถิ่นนะอย่าลืมกันแล้วกันนะฮะตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปในขณะที่คุณครูโอท่าพนมแจ้งมาบอกว่าศิษย์เก่าท่าพนมก็จะมีการจัดงานศิษย์เก่าเหมือนกันวันที่ สิบสี่ เมษายนที่โรงเรียนท่าพนมนะเอ๊ะผอโรงเรียนท่าพนมในใครเนาะทุกวันนี้ อ่าถ้ายังไงยังไงก็อ่ะถ้าเกิดว่าครูบาอาจารย์ค้นตาอยากจะได้